สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำเพจ เพื่อเปิดสร้างรายได้ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังตื่นเต้นกับการเปิดรับโบนัสในประเทศไทย เพจมาดามบ้านนาสวีเดนก็เช่นเดียวกันค่ะ เพิ่งได้รับข้อความว่าได้รับเข้าร่วมการเปิดสร้างรายได้จากโบนัส เราก็คลิกกดเข้าไปเลยค่ะ เพื่อที่จะทำตามขั้นตอนการขอเข้าร่วม คลิกง่ายๆ กดง่ายๆเข้าไป เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เลย ระบบจะทำการตรวจสอบเพื่อยืนยันการอนุมัติ การรับโบนัสหรือได้รายได้จากโบนัสนะคะ ใช้เวลารอ 2 วันค่ะทุกคน เมื่อเรากดเข้ามาแล้ว เราก็เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันเลยค่ะ ในช่องการรับเงิน เราจะได้เงินอย่างไรจากการได้รับโบนัสนะคะ ใครก็ตามที่ได้รับข้อความการสร้างรายได้จากโบนัส ก็คือจะมีการเริ่มนับระยะเวลาตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติ 90 วัน ในการสร้างคลิป โพสต์ ต่างๆ ใดๆก็ตามนะคะ ได้รับรายได้ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็อ่านดูรายละเอียดนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้มีเท่านั้น และคลิปและโพสต์ที่เราโพสต์ภายใน 90 วัน จะมีส่วนได้รับรายได้ในจำนวน 3,000 โพสต์แรกนะคะ ส่วนโพสต์ไหนก็ตามที่มีการลบอย่างถาวรจะไม่ได้รับรายได้ค่ะ ส่วนเรื่องรายได้และเงื่อนไขต่างๆ ช่างมันจ้า เราไม่ต้องไปซีเรียส ทำคลิปของเรา โพสต์ของเราไปเรื่อยๆ แล้วไหนๆเราก็เข้ามาหน้านี้แล้ว เราเข้าไปดูตรงการสร้างประสิทธิภาพในการรับชมนะคะ เขาแนะนำว่าถ้าเราอยากได้รายได้อย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็ต้องมีการโพสต์โดยเน้นกลุ่มเป้าหมาย โดยเน้นเนื้อหาที่ผู้ชมต้องการอยากชม แล้วก็มีการได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ก็คือเข้ามาศึกษาหาข้อมูลในเรื่องการสร้างคลิปยังไงให้มีคนดูนั่นเองค่ะ เราก็ลองหาข้อมูลลองอ่านดูนะคะ เราลองไปดูตรงนี้ค่ะ การปรับวิดีโอให้เหมาะสมกับผู้ชม เราจะทำคลิปอย่างไรดี อ่านเนื้อหาคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าคลิปจะได้รับประสิทธิภาพดีมากก็คือคลิปที่มีความยาว 3 นาทีค่ะ และ 15 วินาทีแรกควรทำเป็น teaser trailer หรือ title คลิป กระตุ้นให้คนดูคลิปเราให้ยาวที่สุดภายใน 15 วินาทีแรก เรียกว่า 15 วินาทีแรกเป็นคลิปที่สำคัญที่สุดนะคะ และลองปรับจากคลิปแนวยาวเป็นคลิป 4:5 4:5 ก็คือสั้นๆลงมานิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอากรอบตัวอย่างมาประมาณการให้ดูนะคะ ในขนาดคลิป 4:5 ก็ประมาณนี้ค่ะ ที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอ ก็คือคลิปในแนวนอนนั่นเองนะคะ ใครก็ตามที่ใช้คลิปแนวตั้ง ลองเปลี่ยนมาเป็นคลิปแนวนอนดู จะได้รับประสิทธิภาพในการรับชมดีขึ้นค่ะ ส่วนตัวดิฉันเองได้ลองแล้วนะคะ ในเพจมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ปรับจากคลิปยาวเป็นคลิปแนวนอนนะคะ ซึ่งได้รับ ความสนใจในการรับชมแล้วก็ดูคลิปอย่างยาวนานขึ้นค่ะ นี่คือเทคนิคที่ ดีๆจาก เมตตาของ Facebook นะคะ ที่แนะนำวิธีการกับมือใหม่หัดทำเพจเพื่อเปิดสร้างรายได้ค่ะ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ใครมีเวลาก็เข้ามาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำคลิปและทำเพจให้น่าสนใจนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็ไปรอลุ้นรายได้กันค่ะ วันนี้เปิด เข้าร่วมการสร้างรายได้เป็นวันแรกนะคะ
หลังจากที่เปิดรับโบนัสไป 2 วันนะคะ เมื่อวานก็คือเข้าไปเช็คตรงหน้าแดชบอร์ด เราจะยังไม่เห็นรายได้จะมีคำขึ้นมาว่าอยู่ระหว่างดำเนินการ พอวันนี้คือวันที่ 2 นะคะทุกคน ลองกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งตรงโบนัส เห็น 2 เหรียญขึ้นมาตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปตรง คำว่าประสิทธิภาพเลยนะคะ ทุกคนดีใจมากเลย คลิปนี้มีคนได้รายได้ 1 เหรียญกว่า ไม่ใช่คลิปนะคะทุกคน โบนัสคือเป็นรายได้ที่เราได้จากรูปภาพ สุดยอด ลองดูทั้งหมดดูค่ะ เรียกว่ารายได้ดีงามมากๆ ไม่ใช่ได้จาก ไม่ได้จากรูปภาพอย่างเดียวนะคะ ได้จากอย่างอื่นด้วยค่ะทุกคน ได้จากคลิปด้วยนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ ไม่รู้ว่าได้จากอะไรนะคะ แต่ ที่ได้มากที่สุดก็คือ รูปแรกเป็นรูปผักป่าค่ะ ได้รายได้ 1.13 เหรียญ ดีงามมากๆเลย อ๋อ ตรงนี้มีให้เลือกด้วยนะคะ อันนี้คือรายได้จากวิดีโอค่ะ อันนี้รายได้จากรูปภาพค่ะ รายได้จากรูปภาพดีมากเลยนะทุกคน รายได้จากข้อความค่ะ ไม่เคยโพสต์ข้อความเลยนะคะทุกคน รายได้จากลิงก์ ลิงก์ก็ได้รายได้ด้วยเหรอคะ ไม่รู้นะคะ อันนี้ลองกดดู ยังไม่ปรากฏรายได้ ดีงามมากๆ สำหรับคนที่ได้เปิดการสร้างรายได้จากโบนัสแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มาดูโพสต์ที่ได้รายได้สูงสุดนะคะ 1.2 เหรียญมั้งคะ เมื่อตะกี้นี้นะคะ เป็นโพสต์ที่โพสต์ไปเมื่อวานค่ะ ก็เลยจะกลับมาดูยอดวิวนะคะ ก็คือรูปนี้โพสต์ไปเมื่อ 22 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราอยากรู้ว่าตรงนี้จะไม่แจ้งยอดคนดูคลิป ดูรูปเรานะคะ กดเข้าไปที่คำว่าดูข้อมูลเชิงลึกและโฆษณา มีคนเข้าถึงนะคะ 12,000 คน ได้ 1.2 เหรียญ ดีงามมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีนึงนะคะ 12,000 ได้รายได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ เข้าไปที่โบนัส 12,000 ได้มา 1.13 เหรียญค่ะ ก็ประมาณ 10,000 วิว จากโพสต์รูปภาพจะได้ประมาณ 1 เหรียญนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังว่า 1 เดือนจะได้เท่าไหร่สำหรับการ เปิดได้รับรายได้จากโบนัสในการทำเพจ เปิดเพจสร้างรายได้จาก Facebook ค่ะ